ถ้าพูดถึง Harry Potter นะคะ แน่นอนว่าใน part ของการเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ขึ้นแท่นหนังสือขายดีติดอันดับต้นๆนั้น เป็นเพราะเนื้อเรื่องที่สนุกและน่าตื่นตาตื่นใจไปกับโลกเวทมนต์ที่ J.K. Rowling สร้างขึ้นมาค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าความสำเร็จหลังจากนั้นเป็นผลพวงที่มาจากภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม แทบจะพูดได้ว่าสำเร็จมากกว่าภาพยนตร์แฟนตาซีที่สร้างมาจากหนังสือขายดีเรื่องอื่นๆ อีกหลายเรื่องมากๆเลยนะคะ วัตถุดิบสำคัญที่ทำให้ Harry Potter ใน part ของโลกภาพยนตร์เนี่ยกลมกล่อมลงตัว เห็นจะเป็นนักแสดงเด็กที่น่ารักน่าเอ็นดู กับการแสดงที่ดูเฉลียวฉลาดและซุกซนของพวกเขาค่ะ ตั้งแต่ภาคแรกมาจนถึงบทสรุปในภาคสุดท้าย พวกเขาได้เติบโตมาพร้อมๆกับคนดู ไม่แปลกเลยค่ะที่เราจะผูกพันกับพวกเขา เสมือนว่าพวกเขาเหล่านี้ไม่เคยไปไหนเลย ยังคงเป็นพ่อมดแม่มดสำหรับแฟนหนัง Harry Potter อยู่เสมอ ซึ่งเราแฟนหนังเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงเลยนะคะว่ากับนักแสดงบางคนนี่ถือว่าเป็นฝันร้ายของพวกเขาค่ะ เพราะภาพจำในความเป็นพ่อมดแม่มดนั้นไม่เคยหายไปจากชีวิตเขาเลย นี่จึงเป็นเหมือนคำสาปให้กับพ่อมดแม่มดน้อยในภาพยนตร์ Harry Potter ที่ทำให้พวกเขาไม่ปังในบทบาทอื่นๆอีกเลยค่ะ
Yes, the skin husks we've been finding around the city, the ones we think are attached to the metahumans. This is now the fourth one.
ทอม เฟลตัน เป็นหนึ่งในนักแสดงจาก Harry Potter ที่แอดมาอยากจะหยิบยกมาพูดถึงเป็นคนแรกค่ะ เขารับบทเป็นเดรโก มัลฟอย คู่ปรับผู้น่ารักของ Harry Potter แม้ว่าบทบาทเดรโกที่ทอมได้รับนั้นจะมีผู้ที่ชื่นชอบอยู่มากมาย แต่หลังจากจบภาพยนตร์ชุดนี้ไปเขากลับทำงานในภาพยนตร์เรื่องอื่นๆได้อย่างยากลำบากค่ะ ผู้คนยังคงติดภาพจำว่าเขาเป็นเดรโก มัลฟอยอยู่เสมอ จนทำให้เขาเนี่ยขาดความมั่นใจที่จะแสดงในบทบาทอื่นๆค่ะ
Where that day gone went, yeah,
หลังจากที่ทอมเริ่มห่างหายจากการแสดงไปนะคะ เขาก็ได้หันไปเอาดีทางด้านดนตรี ทำเพลงอย่างที่เขารัก แม้จะไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก แต่มันก็คือตัวตนของเขาจริงๆ ที่ไม่ใช่เดรโก มัลฟอยค่ะ
With just a few things in my car, blanket.
และหลังจากนั้นทอมก็
In that significant detail before assigning me, but
กลับมา มีผลงานการแสดงอีกครั้ง ทั้ง ภาพยนตร์และซี
here we are.
รีส์
Looks like you and I get to be roomies for a little longer than we'd hoped.
แม้ว่า บทบาทที่ผ่าน มาอาจจะไม่ได้ลบภาพเดรโก มัลฟอยออกไปได้ แต่เราก็ได้เห็นตัวตนจริงๆของเขาผ่านทั้งช่องทางโซ เชียลต่างๆ
Bringing life to that character from the movie.
ที่ ทอมมักจะ friendly กับแฟนๆและมีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งรอบตัวให้แฟนๆได้เห็นอยู่เสมอค่ะ
Is that my cue?
Oh, nice to meet you, Juniper. Nice, you're a good hugger. My name's Tom. I play Draco Malfoy. Do you want to hear a secret? Let's get scared. Right, down we go. How are you, mate? You all right? I get a handshake too. That's what we do in England, proper. These your friends?
ผลงานล่าสุดของทอม เฟลตันนะคะ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์แฟนคลับไม่น้อยค่ะ กับการแปลงโฉมเป็นวายร้ายสุดเซอร์ใน A Babysitter Guide to Monster Hunting ภาพยนตร์แฟนตาซีสำหรับเด็กทาง Netflix ที่ปรับลุคใหม่ให้ทอม เฟลตันกลายเป็นปีศาจจอมเจ้าเล่ห์จนแอมมาเองเนี่ยก็จำแทบไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ
Very well.
This one, however, is mine.
ในขณะที่นักแสดงบางคนนะคะ การมีภาพจำติดตัวมาจากภาพยนตร์ชุด Harry Potter นั้น ไม่ได้เป็นปัญหามากสักเท่าไหร่ค่ะ อย่าง Hermione Granger ที่รับบทโดย เอ็มม่า วัตสัน ซึ่งถือได้ว่าเป็นนักแสดงเด็กในภาพยนตร์ชุดนี้ เลยก็ว่าได้นะคะ ที่สานต่อภาพจำสาวน้อยสุดฉลาดให้ไปต่อได้อย่างสวยงามค่ะ โดยการหันมาจับงานสายนักเคลื่อนไหวด้านสังคม สิทธิสตรีและสิ่งแวดล้อม เป็นทูตสันถวไมตรีของ UN Women และการจับสายงานธุรกิจเป็นประธานกรรมการด้านความยั่งยืน กลุ่มบริษัทที่ทรงอิทธิพลทางด้านแฟชั่นของโลกอย่าง Kering ที่มีแบรนด์ในเครืออย่าง Gucci Balenciaga Alexander McQueen และอีกมากมายค่ะ บทบาทที่ฉีกไปจากคาแรคเตอร์สาวฉลาดของเอ็มม่า วัตสันนะคะ เห็นจะเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Bling Ring จากผู้กำกับหญิงโซเฟีย คอปโปลาที่ทำให้เอ็มม่าเนี่ยกลายเป็นสาววัยรุ่นอเมริกันใจแตก ในบทนิกกี้ หนึ่งในเด็กสาวแก๊ง Bling Ring ที่บุกเข้าไปปล้นบ้านเซเลบดาราฮอลลีวูดชื่อดังมากมาย จนกลายเป็นข่าวใหญ่โต ตัวหนังเนี่ยสร้างมาจากคดีที่เกิดขึ้นจริงนะคะ และได้ไปถ่ายทำในบ้านของดาราที่โดนขโมยทรัพย์สินไปจริงๆด้วยค่ะ นอกจากบทบาทนี้จะลบภาพแม่มดน้อยได้แล้ว ภาพของเอมม่าในชุดเต้นสุดเร่าร้อนในผับเนี่ยก็กลายเป็นมีมดัง ที่ถึงแม้หนังจะไม่ได้โด่งดังมาก แต่ภาพกิฟต์นี้ยังคงอยู่และคนใช้กันเยอะมากค่ะ แต่ส่วนใหญ่คือไม่รู้ว่ามาจากหนังเรื่องอะไรนะ ก็ใครที่อยากเห็นมุมนี้ของเอมม่า วัตสันนะคะ ก็ลองไปหาหนังเรื่อง The Bling Ring มาดูได้นะคะ ส่วนผลงานเรื่องอื่นๆนะคะ แอมมาเคยทำสกู๊ปเอาไว้แล้ว กดไปฟังได้ที่ตัว i ด้านบนเลยค่ะ
Every morning just the same, since the morning that we came.
อีกหนึ่งคนนะคะที่ถือว่าเป็นม้ามืดวิ่งโฉบเพื่อนๆไปแบบหน้าตาเฉยเลย นั่นก็คือแฮร์รี่ เมลลิงผู้รับบทดัลลี่ เดอร์สลีย์เจ้าเด็กอ้วนมักเกิลญาติของแฮร์รี่นั่นเองค่ะ แม้จะดูเป็นบทสมทบนะคะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบทนี้มันช่างน่าหมั่นไส้น่าหยิกแก้ม จนเราเนี่ยจำ character เจ้าเด็กอ้วนคนนี้ได้ดีจริงๆเลยค่ะ ตอนที่เราจำภาพของเจ้าหนูเดอร์สลีย์เราก็คิดมาตลอดเลยค่ะว่าโตขึ้นก็คงไม่พ้นเป็นหนุ่มอวบๆนั่นแหละ แต่อย่าได้ดูถูกรูปลักษณ์ในวัยเด็กค่ะ เพราะใครจะไปคิดว่าตอนโตของแฮร์รี่เมลลิงนั้นเหลือตัวเล็กจี๊ดเดียวเท่านั้นจนจำแทบไม่ได้เลยค่ะ เจ้าหนูเดอร์สลีย์เองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงเด็กที่หลังจากจบ Harry Potter ไปแล้วเนี่ย ก็เงียบหายไปตามกาลเวลาค่ะ แต่ภายในช่วงปี 2018 ถึงปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนดาวราหูเคลื่อนย้ายไปจากดวงชะตาของเขานะคะ แหมพูดซะเป็นแม่หมอเลย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นเจ้าหนูเดอร์สลีย์ในร่างผอมจาก Netflix ผ่านหูผ่านตาไปหลายเรื่องพอสมควรนะคะ แถมไม่ใช่หนังกิ๊กก๊อกซะด้วย โปรเจกต์ยักษ์ในปี 2019 เนี่ย เขาได้รับบทเป็นตัวร้ายในภาพยนตร์เรื่อง The Old Guard
All the lives you could save. Don't you see what we could do here? You are priceless.
และล่าสุดนะคะกับ The Queen's Gambit เรื่องราวของสาวน้อยนักหมากรุกสุดอัจฉริยะ ซึ่งเขานะคะรับบทเป็นนักหมากรุกที่เคยแข่งกับนางเอกมาก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยก็คอยมา support นางเอกของเราในภายหลังค่ะ ซึ่งต้อง ขอชื่นชมบทของ
Apparently she grew up.
Harry Melling ว่าเป็นบทสมทบที่เสริมให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย
No. No?
ครบรสและจัดอยู่ใน top form ของ Original Netflix ในปี 2020 เลยก็ว่าได้ ค่ะ
I've become more profound.
That's not it.
And I got my teeth fixed.
ยังมีเหล่าพ่อมดแม่มดน้อยอีกหลายคนนะคะ ที่หลังจากจบภาพยนตร์ Harry Potter ไปแล้ว เหมือนจะหายหน้าหายตาไปถึงขั้นมีคนโพสต์ถามในเว็บในกระทู้ต่างๆนะคะ ว่าเขาหายไปไหน แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าบางคนเนี่ยเราแทบจะไม่ทราบข่าวคราวเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลงานการแสดงของเขาไม่ได้ขาดช่วงเลยค่ะ อย่างเช่นคนนี้เลยค่ะแมทธิว ลูอิสผู้รับบทเนวิล ลองบอททอมนะคะ อีกหนึ่งพ่อมดน้อยผองเพื่อนของแฮร์รี่ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสำคัญไม่แพ้กันค่ะ แอนมาเนี่ยแทบจะไม่เห็นผลงานของเขาหลังจาก Harry Potter เลยค่ะ แต่พอไปลอง search ประวัติผลงานของเขาดูเนี่ย หลังจากจบแฮร์รี่ไปแล้วเนี่ย เขามีผลงานมาเรื่อยๆ แทบจะทุกปี จนมาถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ แต่แค่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นซีรีส์ของประเทศอังกฤษ ซึ่งเขาไม่ได้รับบทเด่นๆนะคะ เราก็เลยจำเขาไม่ค่อยได้เท่านั้นเอง อย่าง Me Before You เนี่ยแอนมาจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะว่าเขาเล่นเป็นใคร พอย้อนกลับมาดูอีกที อ๋อ เขาเป็นแฟนของนางเอกนี่เอง รวมไปถึงรูเพิร์ต กรินผู้รับบทรอน วิสลีย์นะคะ ที่เพิ่งจะเป็นคุณพ่อไปหมาดๆในวัย 32 ปีนะคะขานี้ถึงจะดูไม่ค่อยออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ก็มีงานซีรีส์แทบจะทุกปีเลยนะคะ อย่างในปี 2018 กับ The ABC Murder นะคะ ในบทสารวัตรจากประเทศอังกฤษที่จะมาร่วมไขคดีปริศนาของฆาตกรต่อเนื่องอักษรย่อ ABC ค่ะ และ Snatch ซีรีส์ comedy อาชญากรรมที่รูเพิร์ตนะคะ รับบทเป็นนักแสดงนำ และเป็น Executive Producer อีกด้วย รวมไปถึงซีรีส์ comedy จากทาง Netflix อย่าง Six Note เรื่องราวของพนักงาน call center บริษัทประกัน ที่ชอบหาเรื่องลาเพื่อกลับบ้านไปเล่นเกมค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ loser สุดๆ จนกระทั่งคุณหมอคนนึงได้วินิจฉัยว่าเขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ ล่าสุดกับซีรีส์สยองขวัญทาง Apple TV Plus อย่าง Servant เรื่องราวเขย่าวขวัญเชิงจิตวิทยาว่าด้วยเรื่องของคู่รักชาวฟิลาเดลเฟียที่กำลังอยู่ในช่วงวัยทุกข์จากเหตุการณ์น่าเศร้าที่ไม่สามารถเอ่ยถึงได้ และกลายเป็นช่องว่างให้พลังปริศนาเข้าสู่บ้านของพวกเขาค่ะ
Know who you welcomed into your home?
และสุดท้ายค่ะที่เราจะต้องเอาไว้ท้ายสุดเลยก็คือนักแสดงที่สวมบทบาทเป็นตัวละครหลัก ซึ่งเป็นชื่อของวรรณกรรมเล่มนี้นะคะ นั่นก็คือ แดเนียล แรดคลิฟฟ์ ค่ะ ซึ่งต้องขอย้อนไปใช้คำเดียวกับที่ได้พูดไปในตอนต้นคลิปนะคะ ว่ามันเป็นเหมือนคำสาปให้กับพ่อมดแม่มดน้อยในภาพยนตร์ Harry Potter ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคำสาปติดตัวมาเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะกับแดเนียลนะคะ ที่เมื่อเราเปิดประวัติผลงานของเขาแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าพี่แกพยายามอย่างหนักที่จะลบภาพความเป็น Harry Potter ออกไปจากตัวเองค่ะ เหมือนกับว่าแดเนียลเนี่ยเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองนะคะ ว่าเขาจะเป็นนักแสดงที่สวมบทบาทเป็นอะไรก็ได้ เขาเป็นได้มากกว่า Harry Potter ค่ะ จะว่าอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ เพราะงั้นเนี่ยหลังจากจบบทบาทหน้าที่ในการเป็น Harry Potter ไปแล้วเนี่ยแดเนียล แรดคลิฟฟ์นะคะ ถือได้ว่ารับงานที่มีบทแปลกประหลาดเหนือความคาดหมายตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฮอน คนมีเขาเงามัจจุราชนะคะ เรื่องราวของชายธรรมดาธรรมดาที่จู่ๆวันหนึ่งเนี่ย ก็มีเขาแพะซาตานงอกออกมาจากหัว แล้วก็กลายเป็นมนุษย์ที่ค่อยๆเข้าสู่ด้านมืดไปเรื่อยๆค่ะ
Me all these things I don't want to hear.
I'm so bad. I'm bad. I'm pretty enough to be on TV, right?
หรือว่าจะเป็นบทอีกอร์นะคะ ชายหลังค่อมในวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์นะคะ เรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ ผู้อยู่เบื้องหลังตำนานปีศาจแฟรงเกนสไตน์นั่นเอง และกับการรับบทวายร้ายอย่างวอลเตอร์นะคะ มหาเศรษฐีผู้หลงใหลในศาสตร์แห่งมายากลใน Now You See Me ภาค 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นหนังอินดี้ในบทศพค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ แดเนียลเนี่ยรับบทเป็นศพค่ะ ในเรื่อง Swiss Army Man นะคะ เรื่องราวของชายผู้ติดเกาะอยู่กับศพ และเขาเนี่ยก็ใช้ศพเป็นทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก แล้วก็เป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาด้วยค่ะ แค่เป็นศพเนี่ยก็ว่าเพี้ยนเต็มขั้นแล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าใน Guns Akimbo นะคะ แดเนียลรับบทเป็นหนุ่มเนิร์ดที่ต้องเข้าร่วมเล่นเกมโหด เพราะว่าถูกตอกมือไว้กับปืนค่ะ เรื่องนี้นี่ยิ่งบ้าเข้าไปใหญ่เลยนะคะ นี่ยังไม่นับรวมถึงบทดราม่าที่น่าสนใจอย่างในหนังเรื่อง Jungle ที่แดเนียลเนี่ยเขาต้องรับบทเป็นนักเดินป่า เข้าไปติดอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของป่าอเมซอนค่ะ แล้วก็ยังมี Kill Your Darlings นะคะ ในบทบาทของชายรักชาย ซึ่งสร้างมาจากเรื่องจริงของคดีฆาตกรรมที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียค่ะ หรือว่าจะเป็นบททิมเจนกินนะคะ นักกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านการเหยียดสีผิวในแอฟริกาใต้ ที่ถูกจับและพยายามจะแหกคุกออกมาใน Escape from Pretoria ค่ะ และกับซีรีส์เรื่องล่าสุดนะคะ อย่าง Miracle Worker นะคะ เรื่องราวของเหล่าทวยเทพระดับปลายแถวนะคะ ซึ่งแดเนียลเนี่ยจะรับบทเป็น เครก
I thought that grossed you out.
พนักงานเทวดา
You know, it did, but at the same time, there was something nice about it.
ระดับล่าง ซึ่งมีหน้าที่คอยตอบรับคำอธิษฐานของมนุษย์แทนพระเจ้า ซึ่งคำอธิษฐานต่างๆนะคะ จะถูกส่งมาที่ออฟฟิศบนสวรรค์ค่ะ
Try and shoot for 3, 4 a day. Although, now that I've got
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบทบาทที่เซอร์ไพรส์มากๆของเหล่านักแสดงที่เคยโด่งดังในวัยเด็กจากภาพยนตร์ Harry Potter ที่ณปัจจุบันนี้พวกเขาเติบโตและก้าวเดินต่อไปค่ะ ไม่เพียงแต่บทบาทเหล่านี้จะเซอร์ไพรส์แฟนหนัง หรือคนดูอย่างเราๆแล้วนะคะ แต่ก็เป็นการเซอร์ไพรส์ตัวของพวกเขาเองด้วยว่า บทบาทที่ท้าทายเหล่านี้จะสามารถแก้คำสาปอาถรรพ์นักแสดงเด็กได้จริงหรือไม่ อันนี้อยู่ที่ใจล้วนๆค่ะ